เขมรส่งจ่าเอ็มกลับไทยวันนี้คดีสังหาร ลิม คิมยา นักการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชา ศาลอาญาสืบพยานล่วงหน้าคดีสังหาร ลิม คิมยา นักการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชา ตำรวจพาตัวภรรยาชาวฝรั่งเศสและพี่ชายคนตายเข้าเบิกความภรรยายันเห็นหน้า จ่าเอ็ม มือปืนหลังลั่นกระสุนชัดเจนเดินผ่านไปขึ้นรถจยย หนีไปส่วนพี่สามีเห็นคนชี้เป้าขึ้นรถเมล์ออกไปจากที่เกิดเหตุด้วย วันที่ 11 เมษ คอควาย จะเดินทางออกจากประเทศไทยแล้วตะลึงชุดสืบสวนคลี่คลายคดีตรวจสอบเส้นเงิน พบมีเงินโอนเข้าบัญชี จ่าเอ็ม มือปืน2ครั้งครั้งละ 30,000 บาทรวม 60,000 บาทโอนมาจากบัญชีในต่างประเทศก่อนนำไปไถ่ปืนอาวุธสังหาร 22,000 บาทนอกนั้นน่าจะเป็นค่าเดินทางหลบหนี กรณีนายลิม คิมยา MR LIM คิมยา อายุ 73 ปีชาวกัมพูชาสัญชาติฝรั่งเศสนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาถูกนายเอกลักษณ์แพน้อยหรือจ่าเอ็มอายุ 41 ปีอดีตทหารเรือยิงเสียชีวิตบริเวณเกาะกลางถนน ตรงข้ามวัดบวรนิเวศใกล้วงเวียน 13 ห้างถนนบวรนิเวศ แขวงวัดบวรนิเวศ เขตพระนครกทม เมื่อเย็นวันที่ 7 เมษ คอควาย ชุดสืบสวนนครบาลประสานตำรวจกัมพูชาจับกุมจ่าเอ็ม หลังก่อเหตุหลบหนีข้ามชายแดนเข้าไปในพื้นที่จ.พระตะบองอยู่ระหว่างประสานนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยตามที่เสนอข่าวให้ทราบนั้น